โอมชานติวันนี้วัน
Om Shanti.
ที่
Today is 19th November 2020
19 เดือนพฤศจิกายนปี 2022 เราจะฟัง
and we shall listen to the essence of today's Murli.
สาระของเมรีในวันนี้
In the essence, Baba says,
ในสาระบาบาได้พูด ว่าลูกๆที่แสนหวาน
sweet one, the purifier Father has come to purify
พ่อผู้ชำระให้บริสุทธิ์ได้มาที่จะชำระลูกให้ บริสุทธิ์
give you your inheritance
และให้มรดก
of the pure world.
โลกที่บริสุทธิ์กับลูกๆ
Only those who become pure
ผู้ ที่กลับมาบริสุทธิ์ เท่านั้นที่จะได้รับการรอดพ้น
can receive salvation. The question for today's Murli is, what is the main basis for transforming
คำถามของเมรี ในวันนี้ อะไรคือพื้นฐานหลัก สำหรับการเปลี่ยนแปลงชีวิตโบกี
a bhogi life,
ชีวิตที่เพลิดเพลินกับการสัมผัส
is a life of sensual pleasure,
ให้เป็นชีวิตโยคี
into a yogi life? What is the main basis for transforming
อะไรคือพื้นฐานหลักของการเปลี่ยนแปลงชีวิตโบกีชีวิต
a bhogi life into a yogi life?
ที่เพลิดเพลินกับการสัมผัสให้เป็นชีวิตโยคี
Faith.
คำตอบศรัทธา
Until you have faith
จนกระทั่งลูกนั้นมีศรัทธาว่า
that the one who is teaching you
ผู้เดียวผู้ที่กำลังสอนลูก
is the unlimited Father himself,
อยู่นั้นคือพ่ออันไม่มีขีดจำกัด ด้วยตัวของท่าน
neither will you be able to have yoga,
เอง ไม่ใช่ลูกจะสามารถมีโยคะหรือว่าสามารถศึกษาได้
nor will you be able to study. You will remain
ลูกนั้นจะคงอยู่อย่างเป็นโบกี
yogi. Some children come to the class,
ลูกบางคน มาที่ชั้นเรียนแต่พวกเขาไม่ได้มีศรัทธาในผู้
come to class,
ที่กำลังสอนพวกเขาอยู่
but they don't have faith in the one who is teaching them.
พวกเขาเข้าใจว่า
They understand
มีพลังบางอย่าง
that there is some power here.
ที่นี่ แต่ พวกเขาก
What do they understand?
็ประหลาดใจ
They understand that there is some power here,
ว่ามันสามารถ เป็นไปได้อย่างไรสำหรับผู้
but they wonder how it could be possible
ที่ไร้ตัวตนชีว่าจะสอนพวกเขา
for incorporeal Shiv Baba to teach them.
และนี่ก็ คือ
This is something new.
สิ่งใหม่ ลูกๆ
Children who have such stone intellect
ผู้ที่มีสติปัญญาที่เป็นหินเช่นนั้นไม่สามารถที่จะได้รับการเปลี่ยนแปลง
cannot be transformed.
ได้
So Baba says faith is the greatest thing, the basis
บาบาก็พูดถึงศรัทธานั้นคือพื้นฐานหลักนะคะ
for transformation. Essence for Dharna from today's Murli is,
สาระสำหรับคุณธรรมในวันนี้อย่าได้ติดกับอยู่ในรูปและนามของ
don't become trapped in the name and form of any bodily being.
ใครใดๆ อย่าได้ติด
Don't become trapped
กับอยู่ใน
in even your own body.
รูปและนามของมนุษย์ใดๆ อย่าได้ ติดกับแม้ใน
Don't become trapped in the name and form
ร่างของใคร
of any bodily being.
ลูก นั้นจะต้อง
Together with that, Baba says,
คง อยู่อย่าง
don't become trapped in even your own body.
ระมัดระวังเกี่ยวกับสิ่งนี้มากๆ
You have to remain very cautious about this.
บาบา บอกลูกจะต้องคงอยู่อย่างระมัดระวัง เกี่ยวกับสิ่งนี้มาก
Second thing,
ๆจุดที่สองในหนทางของความรู้แน่นอนลูกจะต้อง
on the path of knowledge, you definitely have to become a conqueror.
มาเป็นผู้พิชิตการติดยึด เชื่อฟังคำสั่งของความบริสุทธิ์และสร้างวิธีการที่
Obey the directions of purity. Create methods to make others pure.
จะทำคนอื่นให้บริสุทธิ์ พรของบัพดาดา
Bap Dada's blessing for us children today is,
สำหรับเรา ลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกละ
may you renounce all trace
เลิกล่องรอยของกิเลสทั้งหลาย
of all the vices
แล้วจงมาเป็นผู้ที่บริสุทธิ์
and become completely pure
อย่างสมบูรณ์
and the number one victorious soul.
เป็น ดวงญาณอันดับหนึ่งที่ได้รับชัยชนะ ซ้ำขอให้ลูกนั้นจงละ
I repeat, may you renounce all trace
เลิกล่องรอยทั้งหมดของกิเลสทั้งหลาย
of all the vices and become completely pure
แล้วจงมาเป็นผู้ที่บริสุทธิ์อย่างสมบูรณ์แล้วจงมาเป็น
and the number one victorious soul.
ดวงญาณที่ได้รับชัยชนะอันดับหนึ่ง
Someone who doesn't have
บาง คนผู้ที่ไม่มีร่องรอยของความไม่บริสุทธิ์แม้แต่
the slightest trace of impurity
น้อยนิดถูกกล่าวว่า
is said to be completely pure.
บริสุทธิ์ได้อย่างสมบูรณ์ ความบริสุทธิ์คือบุคลิกภาพของชีวิตบรามิน
Purity is the personality of Brahman life. This personality enables you to achieve success
บุคลิกภาพ นี้นั้น จะทำให้ลูกนั้นได้รับความสำเร็จอย่างง่ายๆในงานรับใช้ที่ลูกทำอย่างไร
easily in the service you do. However,
ก็ตาม ถ้ามีร่องรอย
if there is a trace of even one vice,
แม้แต่กิเลสเดียวแล้วเพื่อนร่วมทางของมันแน่นอนก็จะมาอยู่กับ
then its companions
มันด้วย
would also definitely be
บาบาบอกถ้าแม้แต่ร่องรอยของกิเลสเดียว มันก็จะมาเป็นเพื่อนร่วมทาง
Says, purity is the personality of Brahman life.
กับกิเลสเหล่านั้นด้วย
This personality enables you to achieve success easily in the service you do.
ดังเช่น ที่มีความ สุขและความสงบ อยู่กับความบริสุทธิ์ในทำนอง
However,
เดียวกันกิเลส
if there is a trace of even one vice,
ทั้งห้าก็มีความสัมพันธ์ลึกล้ำอยู่กับความไม่บริสุทธิ์
then its companions would
เพราะฉะนั้นจงทำให้แน่ใจว่าไม่มีร่อง
also definitely be with you.
รอยแม้แต่เพียงน้อยนิดของกิเลสเดียวเพียงเท่า
Just as there is happiness and peace with purity, in the same way, the five vices have a
นี้ ต่อ มาลูกก็จะมาเป็นดวงญาณที่ได้รับชัยชนะอันดับ
deep relationship with impurity.
หนึ่งได้
The five vices have a deep relationship with impurity.
บาบาให้เห็นว่ากิเลสทั้งห้ามีความ เกี่ยวข้อง
Therefore, make sure
อยู่กับ ความสัมพันธ์อันลึกล้ำกับความไม่บริสุทธิ์
that there isn't slightest trace of even one vice.
เพราะฉะนั้นจงแน่ใจว่า ไม่มีแม้แต่
Only then will you become a number one
ร่องรอยของ กิเลสใดแม้แต่ร่องรอยเดียว
victorious soul.
คติพจน์ในวันนี้จง
Today's slogan is, one step of courage
919 ด้วยความ กล้าหาญแล้วลูกจะได้รับการช่วยเหลือพันพันเก้า
and you will receive 1,000 fold
ซ้ำ
I repeat, take one step of courage
919 ด้วยความกล้าหาญ แล้วลูกจะได้รับการช่วยเหลือเป็นพันพันเก้าอัจฉะ
and you will receive 1,000 fold help. Acha.
โอมชานติ
Om Shanti.